มีโอกาสจะได้ไปกราบไหว้ ทางบ้านกังหมื่นนะครับขี่เขามาท้ายบ้านเลยครับเห็นพญานาคองค์ใหญ่ๆนี้นั่นแหละครับ มีที่เดียวนะครับตำบลนาจารที่ ใหญ่ที่สุดในตำบลนาจารแล้วนะครับ อ่ารอหวยค่ะง่วงนอนแล้วค่ะอ่ะ อ่ะ ตัวรองนะครับตัวรองนะไม่ใช่ตัวฟันนะครับเด่นศูนย์นะครับจดไว้เลย เด่นศูนย์นะครับเดี๋ยวลงให้อีกทีหน้าเพจนะ เดี๋ยวลงให้อีกทีหน้าเพจนะครับ เด่นศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์อ่ะจดไว้นะครับใครไม่ทันขออีกทีได้นะครับ ใครไม่ทันรอได้นะครับอีกขออีกทีได้ อยากทานคอลลาเจนทำยังไงคะอาจารย์นะครับ เดี๋ยวให้ทักเพจนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ทักเพจนะครับค่อยทักไปนะครับแล้วก็บอกว่า เป็นลูกศิษย์อาจารย์บอลนะครับเดี๋ยวเขาจะรู้เองว่าให้ราคาพิเศษนะครับส่วนมากหน้าเพจเขาจะขายราคาเต็มนะครับ อ่ะศูนย์ศูนย์นะครับจดไว้เลยศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามนะครับศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ อันนี้คือตัวรองนะครับอันนี้คือตัวรอง ศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ อ่ะ ตัวที่เน้นคือ ฟันหกเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์ ตัวที่เน้นคือฟันหกนะครับเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์หกมาแน่นอนงวดนี้มั่นใจนะครับ หกมาแน่นอนนะครับงวดนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวงวดนี้จะให้ชุดเต็มก่อน แล้วก็ให้ตัวฟันเม็ดเดียวก่อนนะครับ อ่ะพี่เล็กพิมพ์มาเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับอ่ะใครฟังแล้วพิมพ์มาเผื่อบางคน ไม่ทันที่อาจารย์พูดนะครับ บางคนไม่ทันที่อาจารย์พูดนะครับ ตัวเด่นนะครับอ่ะฟาดหกนะฟาดหกล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ หกศูนย์ อ่ะ แถวที่สองนะครับแถวที่สองนะครับแถวที่สอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่นะครับ อ่าแถวที่สองนะครับ หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่นะครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ กดลิงก์ได้เลยนะครับลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะครับอ่าสวัสดีคนดูเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าท่านนะครับ แถวที่สองนะครับหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่นะครับ พิมพ์มานะครับใครที่ตามอาจารย์ทันพิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลยนะครับใครที่ตามอาจารย์ทันพิมพ์มาเลยนะครับ อ่า ใครทันพิมพ์มานะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์หก ศูนย์ห้า แถวที่สองนะครับหกศูนย์หกหนึ่ง หกสามหกสี่นะครับ ตัวที่ชนคือหกศูนย์ศูนย์หกนะครับตัวที่ชนคือหกศูนย์ศูนย์หกตัวนี้เน้นไว้เลย ตัวนี้เน้นไว้เลยนะครับหกศูนย์ศูนย์หกนะครับเพราะอาจารย์ฟันให้คือฟันหก แล้วก็ลองศูนย์นะครับ เม็ดเดียวฟันหกนะครับป๊าดเป็นไงล่ะพี่สันตินะครับฟันให้ ฟันหกหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่นะครับ เดี๋ยวถึงวันอาจารย์จะจุดเลขธูปให้อีกทีหนึ่ง ยังไม่ถึงวันหรอครับเดี๋ยวสักก่อนหวยออกสักสองวันเดี๋ยวจะจุดเลขธูปให้นะครับ อ่ะใครทันพิมพ์เข้ามานะครับเผื่อบางคนไม่ทันอาจารย์นะครับยังไม่ได้ปล่อยตัวฟันแล้วก็เลขสามตัวนะครับยังไม่ได้ปล่อยตัวฟันแล้วก็เลขสามตัว ชอบหนึ่งหกค่ะ หกหนึ่งหกสองนะครับ อ่ะ เด่นหกนะครับเด่นหก หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่เน้นศูนย์หกนะครับ งวดนี้ใครที่ชอบวิ่งลูดอาจารย์ฟันให้เม็ดเดียวนะครับคือหกฟังดีๆนะครับหก เม็ดเดียวทั้งฟันทั้งลูดนะส่วนใครที่มีทุนเยอะนะครับ ฟันทั้งหกทั้งหนึ่งแล้วก็ซื้อเจาะไว้เลยหกศูนย์ศูนย์หกเพราะว่าอาจารย์ฟันซ้ำกันสองครั้งนะครับชอบหกหนึ่งค่ะตามๆมาอีกแน่ๆตรงกับที่ฝันเมื่อคืนนะครับ แคปเอาค่ะนะครับ อ่า เดี๋ยวลงให้นะครับไม่ต้องแคปยากนะครับเดี๋ยวลงให้นะครับอาจารย์ลงให้หน้าเพจนะครับ ฟันเม็ดเดียว ฟันเม็ดเดียวงวดนี้อาจารย์บอลสามตัวแน่ๆค่ะนะครับฟันเม็ดเดียวหกเก้านะครับฟันเม็ดเดียวหกเก้า หกเก้าหกศูนย์นี่ซื้อกันไว้เลยนะครับหกเก้าหกเก้า หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกนะครับ สามตัว อ่ะสามตัว หกหกเก้าอ่ะใครได้ยินอาจารย์พูดแล้วพิมพ์เข้ามานะครับ เม็ดเดียวหกเก้าสามตัวหกหกเก้า รูดหกนะครับ ซื้อทั้งบนทั้งล่างนะครับอย่าไปเลือกเล่นบนเล่นล่างนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะออกบนออกล่างนะครับส่วนคนที่งบน้อยซื้อสองตัวก็พอนะครับหกศูนย์กับหกเก้า รูดหกไว้เลยตัวละร้อยตัวละพันก็รูดไปเลยนะครับ ขอให้มาเด้อหกศูนย์งวดนี้ เบิร์ดไลน์ เลยครับนะครับอ่ะใครที่มีงบนะครับซื้อรูดไว้ก่อนนะครับใครที่งบน้อยรูดหกไปใครที่มีงบมากรูดทั้ง หกรูดทั้งศูนย์แล้วไปซื้อตัวเจาะนะครับตัวเน้นที่อาจารย์ให้ก็คือ หกเก้าแล้วก็หกศูนย์นะครับ ตัวที่อาจารย์เน้นให้คือสองตัวนะครับหกเก้าแล้วก็หกศูนย์เดี๋ยวใกล้ถึงวันเผื่อมีเลขเข้ามาเสริมแต่ที่แน่ๆคือ หกเก้ากับหกศูนย์นะครับตัวเน้นฟันหก สามตัวหกหกเก้านะครับสลับซื้อนะครับหกหกกันไว้ด้วย หกหกสองตัวอาจจะเป็นหกสองก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ่านี่แหละครับ พี่บัลลังก์นะครับ หกหกเก้าหกเก้ารูนหกนะครับอ่านี่ มาแน่ๆนะครับหกงวดนี้มาแน่ๆ วันที่ยี่สิบนะครับใครที่อยู่ ใครที่อยู่อุดรนะครับคำชะโนดนะครับนี่อาจารย์จะไปบวงสรวงนี่แหละคอลลาเจนนะครับ คือยอดขายปังนะครับยอดขายปังนะครับประสบความสำเร็จนะครับก็จะไปบวงสรวงนะครับเดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์สดให้ดูแล้วก็ ปักลิงก์ให้ด้วยนะครับใครที่อยากสั่งสินค้าหรืออยากมีรายได้เสริมนะครับอยากซื้อในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ ถ้าไม่ดีจริงถ้าไม่ดีจริงอาจารย์ไม่ใช้นะครับอาจารย์ไม่กินนะครับ แพงแพงเท่าไหร่อาจารย์ก็ซื้อนะครับถ้าถ้าของดีนะครับ อ่ะงวดนี้ได้ไปแล้วนะครับ หกศูนย์หกเก้า พรุ่งนี้ลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาไลฟ์ให้อีกทีนะครับลาวพัฒนานะครับ ฟันเม็ดเดียวอ่ะนี่พี่สันตินี่หกศูนย์กับหกเก้าอาจารย์บอลนะครับ เจ็บหนัก <laughs> รูดนะครับรูดไว้นะครับ งวดวันที่สิบหก กดใช่ไหมคะนะครับอ่ะเบอร์มือถือป้าเลย อ่ะงวดนี้อาจารย์ให้ไปแล้วนะครับส่วนพรุ่งนี้หวย